เลยก็ทักกดกดแล้วเองก็ถามผมว่าเอาอะไร
เอาอะไรเอ็นกินอะไรดีพี่
มีนั้นไหมมา ลาบเป็ด ผัดเผ็ดเป็ดอะไรเงี้ย ไม่มีเป็ดเหรอฮะพี่
ละอา ลาบเป็ดหมดค่ะมีแต่ลาบหมูลาบไก่
เป็ดหมดเหรอฮะโอเคฮะ
และน้ำแข็งได้นะ
ไม่เป็นไรฮะ เคลาบเป็ดหมดเดี๋ยววันนี้ เอาเป็ด เป็ดแมนยูกับเป็ดแทนแล้วกัน เป็ดหมดนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูเป็ดกำลังจะมานะอีกสิบยี่สิบนาที
เจ็บเจ็บเจ็บ เอาดูดิ
เอาคัสเบิร์ดไปก่อน อย่างเป็นทางการ
ไอเด็กมาอย่า
นี่ นี่วันนี้เราจะกินเป็ดกันนะฮะเด็กปีจะกินเป็ดลาบเป็ด สวัสดีฮะ